พร้อมแล้วค่ะ ตื่นเต้นเหมือนมีงานแต่งงานเป็นของตัวเอง นี่เป็นงานแรกในชีวิตที่จัดจัดเองงานแต่งเกิดงานวันเกิดก็ไม่เคยมี ขอบคุณทุกคนนะ มีป้ายไฟด้วย คือทุกอย่างจัดแบบอย่างรวดเร็วด้วยทีมงานคุณภาพนะคะ
เราก็เนรมิตสถานที่ให้สวยงาม พร้อมที่จะต้อนรับทุกๆคนที่ตั้งใจมางานในวันนี้กันอย่างเต็มที่ในเวลาอันรวดเร็วค่ะ มาถึงกันเร็วมากๆนะคะ นี่ก็คือโฉมหน้าของทุกๆคนงานในวันนี้เนี่ยเฟื่องอยากจะให้ทุกๆคนตื่นตัวไปกับเทคโนโลยีแล้วก็โลกอนาคตไปด้วยกันนะคะ เสื้อว่า Future is fun by เฟื่องลดาเนี่ยก็คิดเองเลย แล้วก็อยากให้รู้สึกว่าอนาคตเป็นเรื่องสนุกค่ะ ตั้งแต่ก่อนเข้างานก็อยากให้งานนี้มีแต่รอยยิ้มแล้วก็มีแต่ได้กับได้นะคะ ก็รับของที่ระลึกกันไปตั้งแต่ต้นเลยค่ะคนเริ่มทยอยเข้ามาในงานกันแล้ว พี่เติ้ลก็ทำหน้าที่พิธีกรจำเป็นนะคะ ทวงเวลาไปก่อน
เปิดได้ดีครับเลย โอเคครับขอบคุณครับ
ว่า แป๊บนึงครับ โอเค เมนแรกค่ะที่เคยเห็นใน YouTube แล้วก็เข้ามาเมนเนี่ย เออจะมีแบบตามไปเป็นว่าผมเนี่ยคนในคนเสียงจริง ด้วย ใช่อ่ะมีคนอยาก
โดนกักตัวไว้ตั้งนานนะคะ จะได้ออกมาแล้ว
ขอเสียงตบมือเฟื่องลดาครับมา มาแล้วนางฟ้าไอทีของเรามา เออ สวัสดีทุกคนนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่า
เหมือนแบบ <laughs> แต่งงาน
น้องๆทุกคนก็มีการต้องทำงานประจำไปด้วย แล้วก็ยังทำคอนเทนต์
ปล่อยออกไปเรื่อยๆ แล้วก็ในขณะเดียวกันเราก็จัด fanmeet นี้มาควบคู่กัน ปิดปีใหม่ไปเนี่ยจริงๆ ได้มีโอกาสในการแบบเริ่มอย่างจริงจังในการจัดครั้งเนี้ยทั้งหมดเลยก็คือวันศุกร์ที่ผ่านมาแล้วก็
ที่ห้า
ใช่แล้วก็กระจายตัวกันไปทำแล้วก็เริ่มจริง ๆ ที่สุดอะคือวันจันทร์จนสำเร็จออกมาได้เป็นงานในวันนี้นะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับทีมงานทุกคนด้วยค่ะ แล้วก็
ก่อนอื่นเลยนะคะ อยากรู้จักทุกคนก็เลยให้ทุกคนแนะนำตัวกันว่าชื่ออะไรเจอเฟื่องทางไหนและทำไมถึงอยากมางานแฟนมีตในครั้งนี้นะคะ
สั้นๆได้เผื่อทุกคนจะหิวข้าวกัน
โอเค
ใช่
ได้ค่ะมา
อ่าสวัสดีครับ
ครับ ผมชื่อเบนซ์ครับ
ชื่อข้าวเจ้านะคะ รู้จักพี่เฟื่องครั้งแรกจากพี่เฟื่องรีวิวกล้องใน YouTube
ชอบเทคโนโลยีเกี่ยวกับรถด้วยค่ะ
เคยเห็นพี่เขาในแบร์ไตไอที
ก็ติดตามพี่เฟื่องมาตั้งแต่แบบไต
ติดฟิล์ม ห้า ดี แล้วเอาสว่านเจาะอะค่ะ
ชอบรอยยิ้ม
เวลาฟังแล้วมันมันเพลินอะคือมันฟังแล้วมันมันหยุดไม่ได้อะ
วิธีคิดมุมมองการใช้ชีวิต แล้วก็เป็นตัวอย่างให้กับคนรุ่นใหม่
ก็คือมีพี่เฟื่องเป็น inspire
ค่ะ
เจอแต่ในจออะค่ะ ยังไม่เคยเจอตัวจริงเลย
มีพี่เฟื่องเป็นแรงบันดาลใจเหมือนกันก็เลยมาเรียนสายไอที
ชอบพี่เฟื่องเพราะว่าปกติเป็นคนที่แบบไม่ชอบไอทีเลยไม่อยากจะศึกษาไอทีเลย แต่พี่เป็นคนแรกที่ทำให้แบบชอบไอที
เสียงสดใสค่ะ แล้วก็เจียวจ้าวน่ารัก
ก็น่าจะคิดเหมือนคนอื่นนี่แหละครับ
โอเคเชิญคนต่อไปครับ
เป็นคนที่เสียงเพราะแล้วก็พูดน่ารัก
สามารถที่จะย่อยคอนเทนต์เกี่ยวกับไอทีให้แบบเข้าใจได้ง่ายๆแบบ
กันเองดีนะฮะเวลารีวิวนะฮะ
ฟังครบถ้วนแล้วดีใจดีใจค่ะ แต่ว่ามีเกมมาให้เล่นนิดนึง เพราะว่าเรารู้จักทุกคนแล้วเราก็อยากให้ทุกคนสนิทกันด้วย เราก็เลยเล่นเกม มีเวลา สอง นาทีต้องหาชื่อเพื่อนที่เราได้ให้เจอค่ะ
ทีมงานน้องเตยน้องแอมแจกป้ายชื่อให้ทุกคน แต่ป้ายชื่อนี้ทุกคนอย่าเพิ่งเปิดก่อน หยิบไว้หยิบ
คว่ำเอาไว้
ห้ามดูนะ ห้ามโกง
Pass the love forward
ป้ายชื่อที่คนมีในมือจะเป็นชื่อใครก็ไม่รู้ในงานนี้ แต่เป็นชื่อพวกเรานะไม่ใช่แบบว่าตาดำเลยไม่ใช่นะชื่อคนในงานนี้ เปิดมาและหาคนนั้นให้เจอ ใครเจอแล้วได้ชื่อตัวเองแล้วแปะแล้วนั่งลง ใครช้าใครช้าทำโทษทีมงานในกติกาไว้เลยนะครับ โอ้โหเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
มีใครได้ป้ายต่อไปไหมคะ
หาเจอยังเจอยังใครเจอแล้วนั่งลงนั่งลง
เพชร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 
เพชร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 เอาเพชรถามหาเพชรเพชรแม็กอยู่ไหนครับแม็กอยู่ไหนครับคุณถามหาแล้วครับ
แนะนำตัวรู้จักกันเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวไปกินข้าวเติมพลังแล้วมาเล่นเกมกันอีกเพียบเพียบแน่น ๆ ของรางวัลแน่นเลยค่ะ
โอเคหนึ่งสองสาม
อีกเซอร์ไพรส์หนึ่งนอกจากการถ่ายรูปด้วย Huawei Mate สิบ Pro แล้วเนี่ย เรายังอยากให้ทุกคนได้สัมผัสกับประสบการณ์การปริ้นรูปจากเครื่องปริ้นจิ๋วไม่ง้อหมึกพิมพ์ hpsprocket ที่เพิ่งเคยรีวิวไปด้วยนะคะ ก็ได้ติดไม้ติดมือกลับไปคนละรูปรูปคู่เฟื่องค่ะ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
ตักทานเลยนะ เอาให้แบบทุกคนอิ่มหมีพี่มันกลับบ้านนะครับอ่า
ระหว่างตอนกินข้าวก็ให้ทุกคนได้คุยกันแล้วเฟื่องก็เดินคุยกับทุกๆคนเลยนะคะ มีทั้งเรื่องกล้องคุยเรื่องแรงบันดาลใจหรือว่าคุยเรื่องไอทีอื่นๆถามปัญหา ก็ได้ฟังเสียงจากทุกคนจริงๆก็ดีใจค่ะ
ไม่นะไม่มีใครจุ๊บหรอกพี่ว่าอยู่ห้องนี้แต่ว่าเอาไว้หรือว่าจะปิดไว้อุ่นใจก็ได้นะครับเอาไว้เนาะฝากน้องเตยไว้น้องเตยมันอิ่มมาก
เราก็ได้ฟังทุกคนพูดถึงความในใจกับเรา ก็ตื่นเต้นมากแต่ว่าเดี๋ยวจะมีกิจกรรมอีกเพียบข้างในเดี๋ยว ไม่ อิ่มอิ่มอิ่มแล้วกินข้าวแล้วทุกคนมีพลังไหมคะ
วันนี้
วันนี้ก็มีครอบครัวลดาหนึ่งคนเกิดพอดีนะคะ ก็เลยเซอร์ไพรส์วันเกิดกันเล็กน้อยด้วย
อ้าว ไปใหม่ได้นะคะ
ไวเหมือน อ่าทานได้เลยครับโอ้ อาจจะใจเย็นก่อนนะครับป้าเราจะมาแจกของรางวัลกันดีกว่าเล่นเกมกันหนุกหนานกับเฟื่อง
และแล้วก็ถึงเวลาของเกมแรกเกมวัดดวง เกมนี้เนี่ยหลักๆเลยก็จะมากับดวงล้วนๆเลยนะคะ
ขอเชิญน้องกะทิลดามาข้างหน้าหน่อยครับอ่า
เกมวัดดวง
ค่ะ
อ่าใครคิดว่าวันนี้ใครมากับดวงบ้างวันนี้ยกมือขึ้นหน่อย
ใครคิดว่าตัวเองมากับดวงพร้อมแล้ว ยกค่ะ
อืม
ที่อยู่ในนี้
โอ้มันคือกติกาใครยกมืออยู่ตกรอบ
ใครใครใครยืน
อ่ะคนที่เข้ารอบยกมือยืนขึ้นครับยืนขึ้นครับตอนนี้
ก็จะมีโจทย์อยู่ในแผ่นกระดาษที่เฟื่องก็ต้องจับขึ้นมานะคะ เป็นโจทย์ที่ทีมงานเตรียมเอาไว้ จากนั้นก็จะรู้ว่าอุ๊ยมีใครในนี้เป็นตามโจทย์บ้าง เช่นใส่กางเกงหรือกระโปรงสีขาวเป็นต้นนะคะ จากนั้นค่อยมาจับไม้อีกทีว่าคนที่อยู่ในโจทย์นี้จะตกรอบหรือเข้ารอบ ลุ้นลุ้นกันเลยทีเดียวค่ะ
เฮ้ย
ตกรอบครับ โอเคครับ
โอ้น้อย
ถ้าหัวใจวายบำรุงราษฎร์อยู่นี่โอเคเริ่ม
ไปจบ
เป่ายิงจบ การใบ้คำคือทั้งสองคนนี้สามารถสามารถพูดได้ทำท่าได้อย่างเดียว หมวดหมู่จะมีหมดสามหมวดหมู่ได้แก่สัตว์ใช่ไหมครับ
สัตว์ค่ะอาชีพ
อาชีพแล้วก็อิเล็กทรอนิกส์
มีอีกมาแบบ สีสี
แปดจากสิบห้าคำค่ะ
ตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆเจ็บเจ็บเนี่ย
เม่น
เอ้ย ใช่เป็นเป็นสัตว์ปีกเหมือนกันเป็นสัตว์ปีกตูดแหลมแหลมค่ะตูดแหลมแหลม
หมดเวลา กูได้เยอะอ่ะ
ไป
ทุกคนที่ทำเต็มที่แล้ว
บินได้จ้ะบินได้
เฟื่องกับพี่เติ้ลก็ช่วยกันใบ้คำแล้วก็ทุกๆคนในแต่ละทีมก็ร่วมมือร่วมใจโอ้โหเรียกได้ว่าเกมนี้ทำเอาเสียงหายกันไปเลย แต่ว่าสุดท้ายทีมเฟื่องก็แพ้ค่ะ ทีมพี่เติ้ลชนะไปก็รับรางวัลกันยกทีม สิบห้า คนเลยค่ะ
ย
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะลีน่าได้มาร่วม fan meeting ของพี่เฟื่องนะคะ คือสนุกสนานมาก พี่ๆเป็นกันเองมากค่ะ แล้วก็ได้รางวัลใหญ่ด้วยค่ะ ต้องขอบคุณพี่เฟื่องที่จัดรายการดีแบบนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
และแล้วแม้ร่างกายจะเหนื่อยมากแต่เราได้เตรียมกันไว้แล้วนะคะ เราจะมีมินิคอนเสิร์ตร้องเพลงกันด้วย แล้วก็เป็นการร้องเพลงที่สดจริงๆ สังเกตว่าเสียงเหนื่อยหอบนะคะ ช่วงแรกแต่ก็สุดท้ายสนุกสนานมาก
เพราะฉันเพิ่งบอกรักไป และเขา ก็รับฟังทุกๆอย่าง ทุกๆถ้อยคำเหมือนความฝัน ความหวานในใจฉันนั้นมันต่ำไป กลับมารักกันทีได้ไหม ขาดเธอแล้วฉันอยู่ไม่ไหว มีมีแฟนแท็กแฟนนะคะ แฟนเก่า
เป็นครั้งแรกที่มันรัก
แล้วก็เพิ่งรู้ว่าแฟนคลับหลาย ๆ คนร้องเพลงเพราะมาก ๆ เลยนะคะ
ยังมีแสงดวงดาวที่คอยนำทางให้เราก้าวไป
เดี๋ยวลองคุกกี้เสียงไทยให้เหรออ่ะเอามาทุกคนเต้นด้วยนะ ทุกคนเต้น และก็มาถึงจุด peak นะคะ คิดว่ามาถึงจุดนี้ได้ยังไงก็ไม่ทราบ แต่ว่าคุกกี้เสียงทายก็ถูก request มาค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับพี่เติ้ลด้วยค่ะ
ให้คุกกี้ทำนายกัน
แต่ร้องไม่เป็นเต้นก็ไม่ได้ ก็เลยมอบหน้าที่นี้ให้กับน้องไม้นะคะสาวเสียงเพราะแล้วก็มีพี่เบนซ์นะคะ มาช่วยนำเต้นพร้อมกับพี่ไตเติ้ลด้วย <laughs> คิดแล้วคงไม่น่าจะเต้นเลยเพราะว่ากลัวแฟนๆ บี เอ็น เค มาว่าจังเลยทำเพลงน้องๆเขาเสียหมด ครั้งหน้าจะไปซ้อมมาให้ดีกว่านี้นะคะ แต่ว่าเพลงน่ารักมาก เราเป็นโอตาน้องๆเหมือนกัน
รักไม่รักจะรักไม่รักก็ลองเสี่ยงดูอีกสักนิดปาฏิหาริย์และดวงชะตาอาจทำให้เราไม่คาดคิด ฉันมั่นใจว่าเราจะเป็นดังฝันในวันแห่งความรักสักวันหนึ่ง
พอแล้วกัน
พอ
เออของปากของคอนะคะวันนี้
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณพี่บินค่ะ น่ารักมาก เรียกได้ว่างานนี้ก็ของรางวัลอัดแน่น มีทั้งของพรีเมียมที่ได้มาจากงานแถลงข่าวหรือว่าจากแบรนด์ที่น่ารักต่างๆที่เคยร่วมงานกันนะคะ รวมไปถึงขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีที่ส่งของรางวัลมาสปอนเซอร์ในครั้งนี้ด้วยนะคะ ปีนี้ค่ะสำหรับเฟื่องมุมมองของ ไอ ที เนี่ยถ้าถ้าเป็นสมาร์ทโฟนเป็น gadget เป็นกล้องอะไรค่ะก็ยังคงเป็นเรื่องที่คงทำอยู่ แต่ว่าอีกอันนึงที่อยากจะทำให้คนไทยได้รับรู้แล้วก็คนทุกคนได้ตื่นตัวกับมันเนี่ยคือเรื่องของอนาคต นั่นก็เลยเป็นสาเหตุว่าเฟื่องตั้งธีมในวันนี้ว่า Future is Fun หรือว่ามีกลุ่มนะคะที่ทุกคนมาตื่นตัวกับโลกอนาคตไปด้วยกันสำหรับปีนี้และปีหน้าๆในทศวรรษนี้มันคือเรื่องของเอ่อพวก innovation ไม่ใช่ hardware นะคะ เอ ไอ ไอ โอ ที เอ อาร์ วี อาร์ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยคิดว่าอยากจะโฟกัสเรื่องพวกนี้มากขึ้น ขอบคุณทุกคนจริงๆ ขอบคุณมากๆ สนุกไหมคะ โอเค
แล้ววันนี้เรามี คิว อาร์ code ให้ทุกคน
Happy birthday ใคร
เป็น birthday แล้ว
อ๋อไม่ birthday
มี คิว อาร์ code
คิว อาร์ code เหรอคะ อุ้ย อะไร ดำเนินกิจกรรมมาจนถึงช่วงสุดท้ายคิดว่าจะปิดงานแล้ว แต่เฟื่องก็โดนทีมงานเซอร์ไพรส์อีกหนึ่งทอดค่ะ เล่นเอาน้ำตาตกกันไปเลย
เซอร์ไพรส์ปะล่ะ
ขอบคุณทีมงานทุกคนจริงซึ่ง <laughs> ไม่คิดเลยว่าจะเตรียมงานกันได้ขนาดนี้แล้วมีวิดีโออีกด้วย
ที่เราได้มาร่วมงานกันและนุ้ยก็อยากจะขอขอบคุณพี่เฟื่องและทีมมากนะคะที่ช่วยสอนงานทำให้นุ้ยได้พัฒนาตัวเองเยอะมาก
บางครั้งก็อาจจะมีดื้อบ้างหรือว่าทำอะไรผิดพลาดไปบ้างก็ขอโทษด้วยนะครับ
มอบโอกาสดีๆให้แล้วก็เชื่อมั่นในตัวของกะทินะครับก็ขอบคุณ
ก็จะดูแลพี่เฟื่องนะแล้วก็ให้ดีที่สุดเหมือนที่พี่เฟื่องดูแลเราทุกคนเลย
เราจะสู้งานหนักกันไปด้วยกันนะครับยินดีกับความสำเร็จของเฟื่องลดาด้วยครับ เราสัญญาว่าพวกเราทีมงานจะทำงานให้ดีที่สุดแล้วก็รักเฟื่องเสมอคิดถึงนะบางครั้งเราไม่ได้พูดอะไรกันแต่เรามองตาก็รู้ใจเนาะรักมากๆ
โอ้ยใครไม่ถ่ายรูปคู่บ้างคะเนี่ยดูหน้าดิไม่สวยแล้ว ขอบคุณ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 เซอร์ไพรส์นี้ด้วยนะคะจากทีมงานทุกคนก็ ก็มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเราได้นะคะนี่คือได้รับบีฟมาว่ามี คิว อาร์ code สแกนได้นะคะแล้วก็ ฝากต่อไปด้วยเนาะซึ่งก็อยากให้ทุกคนเข้ามาร่วมทำให้ community นี้มันไปไกลๆขอบคุณทุกคนค่ะ
สนุกมากๆนะคะงานเริ่มต้นปี สองพันสิบแปด ครั้งแรกครั้งนี้ขอบคุณทุกๆคนมากๆที่ตอบรับกันมาอย่างดีล้นหลามมีรอยยิ้มกลับไปเฟื่องและทีมงานทุกคนก็ดีใจค่ะส่วนใครที่พลาดครั้งนี้ไปไม่ต้องเสียใจนะคะตอนนี้เรามีครอบครัวลดาเข้ามาจอยกันได้ทุกคนน่ารักมากๆจริงๆค่ะ
เราได้ดอกไม้ลูกโป่งอวด
ก็รอติดตามข่าวสารได้ว่าครั้งหน้าเฟื่องจะจัดกิจกรรมอะไรอีกรับรองครั้งหน้าใหญ่กว่าเดิมแน่นอนแล้วก็จะต้อนรับทุกๆคนที่พลาดไปด้วยนะคะ
สนุกมากค่ะแล้วก็ทีมงานทุกคนแล้วก็ตัวพี่เฟื่องเองเนี่ยมีความเป็นกันเองมากนะคะแล้วก็ประทับใจมากเลยค่ะแถมกิจกรรมดีแล้วก็ของรางวัลเยอะด้วยนะคะ
อาหารดีดนตรีเพราะ
เกินความคาดหวังเกินความคาดหวังขอบคุณเฟื่องลดามากนะครับที่ทำคอนเทนต์ดีๆให้เราดูตลอดปีที่ผ่านมา subscribe ด้วยกดกระดิ่งด้วยนะฮะ
สนุกคือพี่ว่าเขาเป็นกันเองน่ารักคือไม่คิดว่าเขาจะแบบว่าติดดินอ่ะเนาะคือเราก็คิดว่าเขาเป็นแบบนางฟ้าสวยๆเลิศๆอะไรอย่างเงี้ย
กำลังเซ็นเสื้ออยู่
ขอไฟหน่อยไฟไฟเออโอเค
รู้สึกเหมือนรู้สึกเหมือนงานปัดฉิมนิเทศนะคะตอนนี้มีทั้งเซ็นรูปเซ็นเสื้อนะคะขอบคุณค่ะ
คนโดนเซ็นรู้สึกยังไงครับ
ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นว่าว่าพี่จะเขียนอะไรใช่ปะ
ใช่ค่ะ
จะทำได้ไหมใบหวยเราเล่น
จัดอีกมาอีกไหมมาครับมาครับมาแน่นอนครับมีอะไรที่สนุกตื่นเต้นก็จัดมาเลยครับผม
ก็เดี๋ยว บี ที เอส ค่ะค่ะถ้าไม่ทันก็แท็กซี่กลับบ้านได้เจอพี่เฟื่องได้ถ่ายรูปคู่กับพี่เฟื่อง ฟินแล้วค่ะขอให้จัดอีกค่ะอยากให้จัดอีกเจอกันแน่นอน
หันหลังมา
ทุกคนก็จะลุ้นๆนิดนึง ทุกคนก็จะลุ้นนิดนึงว่าข้างหลังเฟื่องเซ็นอะไร
ติดตามกันไปนานๆก็พอค่ะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ Let's dance the future งานนี้นอกจากจะเซ็นเสื้อแล้วเนี่ยยังมีรูป Exclusive ที่น้องทีมงานแอบปริ้นมารูปวัยเด็กรูปมัธยมรูปตั้งแต่เป็น baby แบบเบาะรูปมหาลัยรูปรับปริญญานะคะ สรุปทุกคนเอากลับบ้านหมดเลยค่ะ ตอนแรกกะจะประดับเฉยๆ แล้วก็ได้เซ็นกันด้วยปลื้มใจที่ทุกคนชอบขนาดนี้